เรื่องนี้มีความลึก เขาปิดประตูใส่ขับไก่ เขาหมดใจหักอกสเปอร์ด้วยตัวเอง เขาตอบรับสัญญาและตกลงกับปืนใหญ่เพียงชั่วข้ามคืน นี่คือสิ่งที่เอเบเรชี Eze และเอเย่นพร้อมใจกันทำ แฟนไก่ได้แต่ร้องอะไรครับเนี่ย เพราะก่อนหน้านี้ค่าตัว 60 ล้านบวก8 add-on ไม่ใช่ปัญหา แต่ความคืบหน้ามันควรจะไปอยู่ในช่วงสุดท้ายของข้อตกลงกับทีมท็อตแนมฮอสเปอร์ การ hijack นี่เกิดขึ้นภายใน 24 ชั่วโมงและมันสำเร็จ นี่อาจเป็นเรื่องที่แฟนไก่ในอังกฤษถึงกับโวยวาย เพราะเขาก็คาดหวังว่ากองกลางทีมชาติอังกฤษคนนี้จะเข้ามาแทนเจมส์แมดิสันที่ส่อแววพักยาวจากการบาดเจ็บ การตอบรับและตกลงเข้าค่ายปืนใหญ่ถูกสอดรับกันด้วยทุกสำนักงานข่าวทำให้ขุมกำลังหน้าใหม่รายที่ 7 นี้จะเป็นสิ่งที่ยืนยันแล้วว่า ปีนี้ปืนใหญ่พร้อมแล้วหรือไม่ ปีนี้ปืนใหญ่พร้อมแล้วแค่ไหน ปลายทางจะเป็นอย่างไร เราต้องไปรอติดตามกันนะฮะ